กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Emperror วันนี้อยู่ในรายการ Emperror นัก ไก่นะครับ ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับเอ่อ Emperror นักตบไก่ ก็สเต็ปเดิมครับ เข้าไป Solo Battle เลย ตัวที่ผมคงจะเลือกเล่นก็คงจะเป็น ครั้งที่เราเล่นแวนใช่ไหม อะไรฟอร์เรน
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
คือเล่น
I feel alive.
นี่เดียว ซาต้า
And the ocean.
อุ้ย ก็ที่ไม่เล่นอัดอันเลนนะครับ เพราะว่าน่าจะเบื่อกันแล้วแหละเนาะ ตอนที่ตัวมาใหม่ๆก็ลงไปหลายคลิปเลยเกี่ยวกับอันเลนของมันนะฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวลูกรัก เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ กลัวคนอื่นจะเบื่อนะ ก็ไม่เล่นละ ใช่ไหมไม่เล่นก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าแค่ไม่เอาลงคลิปเฉยๆ โอ้โห ฟอร์เรนหนึ่งหนึ่งกับซาต้าชนะยากนะเนี่ย ไม่ใช่ดูการหยิบกับดอยเซอร์เลยครับ ตามนั้นเลย แต่ฟอร์เรนออกบอล
Prepare to engage.
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ตังนั้นอยู่สิบสี่สิบแปดบาทนะครับ อืมเอาไปกิน เออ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 ใจเย็นหนุ่มใจเย็น ใจเย็นหนุ่มใจเย็น ลำผิวจังเราอะ เออใจเย็นใจเย็น เรียกพี่หนุ่ม แต่ชีวิตของของเอง เอาเอาไปดิ เฟิร์สบัตไปดิ อืมเป็นไง เดี๋ยวคิดจะมาห้าวกับซาต้าของพี่ไอ้หนุ่ม แม้เราจะเล่นไม่เก่ง แต่บอกเลยว่า ถูๆไถๆได้อยู่ <laughs> โป๊ะไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อน เอ้ย โอ้ย มีคน โดนไปนิดนึง ก็เจ็บอยู่นะ เออ โดนอยู่ โดนสองร้อย สองร้อย รู้นะอยู่ในพุ่มอ่ะ ไม่เนียนหรอก เฮ้ย ใจเย็นดิหนุ่ม ใจเย็น หนุ่มใจเย็น
You have defeated an enemy.
บอกแล้วอย่าดูถูกซาต้าพี่หนุ่ม พี่จะฝึกมาแล้ว สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วแหละ
No mountains are too high to climb.
เฮ้ย เอาอย่างวะ กดไม่ติด เออ ติดแล้ว อุ้ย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 มีคนเจ็บ เฮ้ย ใจเย็นหนุ่ม เฮ้ยกูแห้งแล้วเนี่ย แห้งเฮืออะไรไม่แห้งหรอก ระดับไหนแล้ว ระดับไหนแล้ว เฮ้ย ปัง เฮ้ยโดนของลมฆ่าตาย ของลมซีซั่นนี้โคตรโกง ถ้ามันแบนการออกของได้กูว่าน่าจะโดนแบนออกของโลมเนี่ยแหละ อีราดิเคทเนี่ยตัวโดนแบนชั้นดีเลย
Your team has destroyed a tower.
ออกเป็นมงกุฎแล้วกันนะ
My wings grant my people and I hope.
เอาแรงแรง
The wind is at my command.
เรียบร้อยบินว่าว กูตายกูตายกูตาย
Let the dance
อ่ะอ่ะอ่ะมีคนบอกว่าว อุ้ยเกือบตาย เฮ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ก็เตือนแล้วนะว่าอย่าเข้ามา ฟอเรนบอกกูยังไม่ได้เข้ามึงอะเข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้ อืมใส่คลิปไปก่อน
I will finish.
อ่าเรียบร้อยตายอยู่ดีปัง
Onslaught.
โคตรแรง เฮ้ยมีคนออกเกาะเวทว่ะ แล้วไงอ่ะไม่กลัวอยู่แล้วมีเรื่องอัพทอยมาเหอะ ไม่เคยกลัว คือพี่ได้เปลี่ยนไปออกสายกายภาพก็ได้หนุ่มพี่แค่ไม่ทำเฉยๆเพราะว่าไม่น่าได้หรอกมันไม่น่าได้หรอก แล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย
No mountains are too high.
อ้าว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเกือบตายมีคนเกือบตาย โอ้ถ้าฉะนั้นลงมากดของโลมนะนะแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะฟลอเรนติโน่เจ้าแห่งการดวลเหรอ อะไรอะไรต้องถอยกันบ้างต้องมีชั้นเชิงกันบ้างเออกูตายกูตายเอือเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าอ่าอ่า ไม่ห้าวแล้วเหรอไม่ห้าวแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยฟิกติดฟิกติดโอ้โห เซ็งเลยฟิกติด ยังแรงไม่พอนะครับ ต้องแรงกว่านี้อีก ต้องแรงกว่านี้อีก
I
ยา อ้าวนึกว่าจะออกทรอยออกไกอาร์มเฉย เฮ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็นเอือเรียบร้อย อู้ดีนะลำไม่ค่อยผิวอ้าวแล้วกูจะกลับไปให้มันลำทำไมเนี่ย ไม่อย่ายุ่งกับกู เมื่อกี้ใครห้าวกับกู มึงห้าวกับกูเหรอ มึงห้าวกับซาต้าเหรอ มึงเป็นแค่ไอ้ชายตูดบิดไปไหนแล้ววะอ้าว โอ้ชายตูดบิดไปนู่นแล้ว <laughs> ชายตูดบิด มาเซ่มาเซ่ มาเซ่มาเซ่โดนโป๊กไปโดนโป๊กไปอุ้ย ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มันตีหนีไปเลยมันตีหนีไปเลยหนุ่ม พี่ตามเขาบอกแล้วพี่ตามไปแล้วแต่พี่ตามไม่ได้เพราะพี่กลัวตาย มึงจะพูดทำไมยิ่งพูดยิ่งดูโง่ เอาเรียบร้อยกูตายกูตายกูตาย กูตายกูตาย กูตายกูตาย กูตาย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 อือเรียบร้อย ห้าว เออเสียป้อมบ่นี่ โอ้ตีฟอเรนกูตีแล้วไม่สนใจแล้ว
The eagle always soars
โอ้ซอยใหญ่ซอยใหญ่ มันไปแล้วนี่ว่า เมื่อกี้พลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ อุ้ยเลือดเลือด ไม่นะไม่นะ มึงมาดิมึงมึงห้าวอะมึงห้าวกับ ซาตากูเหรอกูแพ้แน่เลยว่ะทุกคน โอ้มันได้ก่อเวทแล้วกูไม่ไหวแล้วว่ะเริ่มไม่ไหวแล้ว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 โอ้พ่อ วินสตอมกูยังไม่ทะลุก่อเวทมันเลย มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ แล้วกูจะบินทำไมวะเนี่ย ขอเลือดขอเลือด
No mountains are too high to climb.
อ่ะ อ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหไม่น่ารอดแล้วทุกคน ต้องบอกใส่กายภาพบนี่หึ
The wind is at my command.
เฮ้ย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 มึงทำอะไรกูรู้นะกูรู้นะ เล่นลิ้นหรอเล่นลิ้นหรอโอ้น่าจะจบแล้วทุกคนไม่น่าไม่น่านั่นเลย ไม่น่าให้โอกาสเสือเลย อูตีไม่เข้าเลยทุกคน
The wind is at my command.
อ้ายเข้ามาหากู กูไม่ต้องการเจอหน้ามึงไอเวน กูตายกูตาย กูตายได้เต็มหลอดหมายความว่าไงวะโอ๊ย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 กูเก็บดอกแทนให้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามาดิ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  มึงหิวไง
You have defeated an enemy.
อืมไม่รู้จักสเต็ปซาต้าพี่ซะแล้วจบแล้วจ้ะคลิปนี้เร็วนะจ๊ะเพราะว่าพี่ไม่กล้ารอ late game จ้ะ จบตีจ้ะตีจ้ะตีสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่เอ้ยสี่สาม สองหนึ่ง ตีมึงตีดิเออตีชนะว่ะ เหี้ย เกือบแห้งอะ ช็อตนั้นนี่คือแบบโอ้โหถ้าแพ้นี่แบบแห้งเลยนะ ดีอะโหถ้าช็อตนั้นบินไม่ได้ผมแห้งแน่เลยทุกคนดีนะพี่สเต็ปมันเหนือ เออ คลิปนี้แม่งเก้านาทีเองว่ะแม่งโคตรโคตรโคตรเร็วอะ ก็จบไปแล้วครับกับสเต็ปซาต้าของ Emperror กับรายการ Emperror นักตบไก่นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Emperror ด้วยนะบ๊ายบาย